จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถเติมพลังงานให้รถยนต์ด้วยน้ำ และไอเสียที่ออกมาก็คือ น้ำสะอาด นี่คือโลกของไฮโดรเจนสีเขียว มันคือการใช้พลังงานหมุนเวียน มาแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำธรรมดาธรรมดานี่เอง และที่น่าทึ่งคือ ไฮโดรเจนมีพลังงานต่อหน่วยมวลสูงกว่าน้ำมันเบนซินถึง สาม เท่า ทำให้มันเป็นสุดยอดเชื้อเพลิงสำหรับอนาคต แต่ความท้าทายก็ยังมีอยู่ นั่นคือต้นทุนที่ยังสูง และการจัดเก็บที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็กำลังเร่งพัฒนาเพื่อแก้ปัญหานี้กันอยู่ และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ปัจจุบันมีรถไฟพลังไฮโดรเจนวิ่งให้บริการแล้วในหลายประเทศ และในไทยเอง กลุ่มปตทก็กำลังศึกษาการลงทุนและนำเข้า เพื่อรองรับนโยบายภาครัฐที่ต้องการใช้ไฮโดรเจนในภาคอุตสาหกรรม คุณคิดว่าไฮโดรเจนสีเขียวจะมาแทนที่น้ำมันได้จริงไหม คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเทรนด์พลังงานแห่งอนาคต